สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่านะครับพี่น้อง สิมาเปิดราคาควายแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายของเฮานะครับผม มื้อนี้มีมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่สองแม่นะครับผม มีสองแม่ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งตัวแรกเลยครับพี่น้องครับผม เป็นตัวนี้นะครับ แม่นี่เป็นแม่ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นแม่ท้องว่าง ตรวจมดลูกรังไข่ให้เรียบร้อยครับ ใกล้สิเซิงแล้วนะครับพี่น้อง สถานะเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ส่วนสูงอยู่ 130 บวกลบนะครับพี่น้องครับ 130 บวกลบ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อครับพี่น้องครับ หน้าตาสวยครับ อ่องคอชัดเจน ถุงถอกถุงเท้ากำไลมีครบครับผม กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับพี่น้องครับผม กีบเล็บกีบเท้าดีเบิ่งเอาครับผม เอิกบักพร้าวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เอิกบักพร้าวใหญ่ครับ เป็นควายที่เนื้อหนังดีเด้อครับพี่น้องครับ เป็นควายที่เนื้อหนังดีครับ เพิ่นส่งลูกงามครับพี่น้อง ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่เด้อครับ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่ครับพี่น้อง เพิ่นเก็บไว้พัฒนาต่อนะครับ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นควายที่เนื้อหนังดีอ่างครับ งามๆครับพี่น้อง บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับผม ควายบ่มีตำหนินะครับผม เปิดแบ่งให้พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ เอาเปิดแบ่งในราคา 59 คะแนนเด้อครับพี่น้องครับผม แบ่งปันเกษตรกรครับ 59,000 บาท ราคานี่ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้รวมส่งรวมค่ารถนะครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องเสียค่ารถอีกนะครับ แถมฮอดหมากกระดิ่ง แถมเสียกแถมเสียพุ่นแล้วครับพี่น้อง ซื้อตัวหนึ่งแถมเสียอีกตัวหนึ่งครับ เบิ้งหางเบิ้งท้ายเบิ้งครับผม ท้ายดีหางดีเด้อครับพี่น้องครับ หางบ่เล้าบ่ดอกนะครับ หางบ่เล้าบ่หลอก ถือว่ารับประกันตำหนินะครับพี่น้องครับ ถือว่าเรารับประกันตำหนินะครับผม รับกันตำหนิให้กันเด้อครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แม่นี่เป็นแม่สายอ้างคือกันครับ แต่เป็นสีสูงกว่าตัวนั้นเนาะครับผมนะครับ แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ 134 บวกลบแล้วครับพี่น้องครับผม ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง เขาเปิดกว้างครับพี่น้อง กระบาลใหญ่กินยาดีครับ เบิ้งรถครับผม เอิกบักเผาใหญ่ครับพี่น้อง ขอแข้งขอขาดีเด้อครับผม แม่นี่ยาวสูงครับ ยาวๆสูงๆครับผม หางดีครับพี่น้อง แม่นี่ใกล้สิได้ผสมแล้วนะครับผม ตรวจมดลูกรังไข่ภายในให้พี่น้องเรียบร้อยนะครับ ผู้ใดสนใจหาแม่บอกแม่พันธุ์กะโทรมาสอบถามได้นะครับพี่น้อง ราคาตัวนี้ก็เปิดไว้บ่แพงครับ เปิดไว้ 69 คะแนนนะครับพี่น้องครับผม ราคาพี่ราคาน้องครับ 69,000 บาท ต่อรองได้ครับ รวมส่งให้พร้อมนะครับ รวมค่ารถด้วยครับพี่น้องครับ หรือพี่น้องสนใจสองตัวนะครับ สิเอาไปแพ็คคู่ก็ได้นะครับ พี่น้องครับผม สนใจเป็นสองตัวเอาไปแพ็คคู่ก็ได้นะครับ ราคาก็สิลดได้หลายครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาเด้อครับผม หรือสิเข้ามาเบิ้งผู้ใดสะดวกนะครับ เดินทางเข้ามาเบิ้งก็ได้ครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เปิดไว้69,000ครับพี่น้องครับ ยาวๆนะครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง เบิ้งแขวเพิ่นนะครับพี่น้องครับอย่าเบิ้งเขาทั้งตัวเพิ่นเขายาวนะครับไว้เขาดอกเพิ่นอื่นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เหมาะสำหรับเพชรแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยาวสูงครับ ความสูงก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ ความสูงก็ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องกินยาดีๆครับพี่น้องปากใหญ่ครับควายปากใหญ่นี่เป็นควายที่กินยาดีครับบ่เลือกยาครับเบิ่งเพิ่นกินยาครับพี่น้องครับงามๆครับพี่น้องสำหรับสายพัฒนาผู้ใดสนใจครับก็โทรมานะครับพี่น้องครับเบอร์โทรครับ 091-731-8649 นะครับพี่น้องนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลก็โทรมาครับต่อรองราคาสอบถามกันนะครับเมื่อนี้ก็ฝากพี่น้องที่ตามนะครับผมช่องใบบุญชาแนลครับคอกพอใกล้ซ้ำสูง แล้วก็คอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับให้กำลังใจทีมงานกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปมื่อนี้กับบ่มีอย่างหลายครับพี่น้องนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ไปวางใจทีมงานให้ไปส่งนะครับผมที่ซื้อกับเฮานะครับเฮาก็แถมเสียให้ทุกคนนะครับผมแถมหมากกระดิ่งแถมเสียกไม้แถมเสียบุญนะครับพี่น้องครับโปรโมชั่นครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ